อึ้งสุดๆต้องเชื่อ คำทำนายดวงชะตา คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ เดือนเมษายนเป็นต้นไป ดวงชะตาน่าจับตามอง ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราว อึ้งสุดๆต้องเชื่อ คำทำนายดวงชะตา คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ เดือนเมษายนเป็นต้นไป มีข่าวดีสามเรื่องใหญ่ๆโชคลาภก้อนโต วิ่งเข้าหา เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ อึ้งสุดๆต้องเชื่อ คำทำนายดวงชะตา คนมีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ เดือนเมษายนเป็นต้นไป ดวงชะตาน่าจับตามอง มีข่าวดี โชคลาภก้อนโตหล่นทับ เปิดคำทำนายโบราณโหราศาสตร์ จากอาจารย์ชื่อดังหลายสำนัก ดวงชะตาชีวิต ของคนที่มีลายมือกากบาท ตรงกลางฝ่ามือนั้น อาจารย์ชื่อดัง หลายสำนัก ได้ทำนายทายทักไว้ตรงกัน ว่าคนที่มีลายมือกากบาท เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่าน จะพลิกฟื้นจากคนที่มีชีวิตลุ่มๆดอนๆ ทำกิจการงานก็ไม่สำเร็จสักอย่าง ไม่ว่าจะทางด้านต่างๆ เมื่อเดือนมีนาคมจบลงไปแล้ว เริ่มต้นเดือนเมษา และเดือนอื่นๆหลังจากนี้ ชีวิตของท่านนั้นจะพลิกเปลี่ยนอย่างแน่นอน หน้ามือกลายเป็นหลังมือ ดวงชะตาชีวิตน่าจับตามอง เหนือกว่าคนที่ไม่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามืออย่างเห็นได้ชัด อดใจรออีกนิดเดียวนะคะ ชีวิตของท่าน จะดีขึ้นทันตาเห็น ดวงชะตาชีวิตกำลังเริ่มทำงาน เพราะว่าคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น อันเป็นคนที่มีบุญญาธิการ เหนือกว่าคนทั่วๆไป เป็นคนเทวดาส่งมาเกิด หรือเทวดาลงมาจุติ และยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาชีวิตของท่านอยู่ และคอยชี้แนะให้ทำสิ่งต่างๆ จึงทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ชีวิตของท่านจะดวงดีเหนือกว่าคนทั่วๆไป แต่สำหรับชีวิตที่ผ่านมานั้น ชีวิตของท่านยังถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร และสำหรับบางคน ชีวิตยังลุ่มลุ่มดอนดอนทำกิจการงานก็ยังล้มเหลวอยู่ ขอให้คนที่มีลายมือกากบาทนั้นทำจิตใจให้มั่น ทำจิตใจให้เป็นสมาธิ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าง แล้วมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมื่อเริ่มต้นเดือนเมษายนเป็นต้นไป นับจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างแน่นอน ชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็น แบบพลิกฝ่ามือเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะราหู ความโชคร้ายได้เคลื่อนย้ายออกจากราศีประจำวันเกิด ความโชคดีเข้ามาแทนที่เป็นที่เรียบร้อย นับจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาชีวิตของท่าน จะมีแต่คำว่ารวย หมดสิ้นเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่าง และมีดวงชะตาที่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอให้คนที่มีลายมือกากบาท อดใจรออีกนิดเดียว ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นกำลังจะทำงาน เพราะว่าช่วงที่ผ่านมา ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นทำให้ชีวิตของท่านเหนื่อยอย่างมากๆ และยังสู้กับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามารุมล้อมรุมเร้าในชีวิต ขอให้อดใจรออีกนิดเดียว สิ่งที่ยังติดติดขัดอยู่กำลังคลี่คลายในไม่ช้า เรื่องวุ่นวายต่างๆ ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน ความวุ่นวายได้จบลงในช่วงเดือนมีนาคมเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนี้ไป ชีวิตมีแต่ความโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน และชีวิตของท่านนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ คนไม่ดีจะออกจากไปจากชีวิตของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาชีวิตของท่าน จะหนุนนำชีวิตให้ไปในทางที่ดี เพราะว่าเข็มทิศชีวิตได้เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ได้ลงทุนลงแรงก็จะเริ่มเห็นผล ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินจะส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เรื่องโชคลาภวาสนาของท่านนั้น ก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนา สมดังความตั้งใจ และจะไม่มีคำว่าล้มเหลวในชีวิตของท่าน นับจากนี้เป็นต้นไป ยังมีแต่คำว่ารวยเข้ามาในชีวิต ดวงชะตาจะได้ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ขอให้คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ จงอย่าท้อแท้กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น กับชีวิตของท่านที่ผ่านมา จงตั้งใจทำสิ่งต่างๆ ที่ท่านนั้นได้ตั้งหวังเอาไว้ เพราะว่าชีวิตของท่านจะประสบพบเจอแต่ความสำเร็จทุกๆด้าน และยังมีข่าวดีสามเรื่องใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิต ของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ จะมาพลิกชะตาชีวิตของท่าน ฟื้นจากความตาย เรื่องแรกคือเรื่องการงานสำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ชีวิตของท่านจะดีขึ้นทันตาเห็น ในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไป กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้น ก็จะเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าการค้า การขาย ธุรกิจต่างๆ หรือหุ้นส่วนบริษัท หรือคนที่ยังไม่มีการมีงานทำ นับจากนี้ ท่านจะมีหน้าที่การงาน มีงานทำดีๆ ส่วนคนที่มีงานอยู่แล้ว หรือมีหุ้นส่วนอยู่แล้ว ท่านก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องทำธุรกิจ ธุรกิจต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน เพราะว่าท่านนั้นเป็นคนที่มีความมุ่งมานะสูง เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร ชอบทำสิ่งใหม่ๆ ไม่ชอบทำสิ่งซ้ำๆซากๆ จึงทำให้สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่ ส่งผลให้กิจการของท่าน ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่ไม่เคยประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน อย่าเพิ่งท้อแท้ บางครั้งดวงชะตาชีวิต อาจกำลังทำงานอยู่ ขอให้ท่านนั้น อดใจรออีกนิด เพราะว่าดวงชะตาชีวิตของคนนี้ ช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะประสบความสำเร็จในด้านต่างๆอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องที่สองคือเรื่องการเงิน หรือโชคลาภเงินทอง การเงินของท่านที่เคยติดติดขัดขัด เมื่อจบเดือนมีนาคม แล้วเริ่มต้นเดือนเมษายน และเดือนอื่นๆถัดๆไป สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ โชคลาภวาสนา เงินทองจะหลั่งไหลมาแบบไม่ขาดสาย เพราะว่า ดวงชะตาชีวิตของท่าน ในช่วงนี้แรงเอามากๆ ท่านอาจจะได้หยิบจับเงินล้านชั่วข้ามคืน ท่านอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ในเร็ววัน มีบ้านใหญ่หลังโต มีรถหรู ราคาแพงๆ สำหรับคนที่ยังไม่มีอะไรในช่วงที่ผ่านมา นับจากนี้ ชีวิตของท่านจะมีเงินใช้แบบไม่ขาดมือ ท่านจะมีเงินเก็บเป็นสิบเท่าของชีวิต จะเปลี่ยนแปลงจากเดิมจนน่าตกใจ ขอให้คนที่มีลายมือกากบาท อดใจรออีกนิดเดียว ดวงชะตาชีวิตของท่าน กำลังจะทำงานค่ะ เรื่องสุดท้าย เรื่องที่สาม เรื่องศัตรูหมู่มาร จะแพ้ภัยตัวเอง สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เดือนเมษายนเป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านนั้น เป็นช่วงเวลาที่พีคสุดๆ พีคจนท่านนั้นจะต้องตกใจ เพราะดวงชะตาชีวิตของท่านนั้น แรงเอามากๆ ถ้าหากศัตรูหรือคู่แข่งของท่าน มาตามราวี หรือมาก่อกวนในชีวิต ขอให้ท่านนั้นจงอย่าไปสนใจ โดยเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่นั้นสะดุดลง หรือไม่ประสบความสำเร็จ ขอให้ท่านนั้นปล่อยวางในเรื่องนี้ และอย่าไปสนใจ เพราะคนที่เข้ามาราวีในชีวิตของท่าน ศัตรูผู้นั้นจะแพ้ภัยตัวเอง จะแพ้ความดี ในตัวของท่าน ทั้งนี้ทั้งนั้น ขอให้ท่าน จงอยู่ในศีลในธรรม หมั่นถือศีลภาวนา อุทิศบุญอุทิศกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร มันจะส่งผลให้ตัวของคน ที่มีลายมือ ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ที่ได้เข้ามา ฟังคลิปวิดีโอนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้ท่านนั้น น้อมรับคำทำนาย เพื่อจะเปิดทรัพย์รับโชค ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มต้นเดือนเมษายนเป็นต้นไป จากนี้ไป ชีวิตของท่าน จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหา เปิดประตูบ้านรอรับได้เลยค่ะ ต่อจากนี้ไป ชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาท จะมีแต่คำว่าสำเร็จ คำว่ารวย ความยากจนจะหายไปในพริบตา พลิกชีวิตของท่าน จากร้ายจะกลายเป็นดี และนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ